ปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วแลดูสวยงามมากนะคะ วันนี้พามาดูนะคะ ที่ไหนเลยสงสัยจะมาผิดทางนะ <laughs> มาทางนี้เลยนะคะ เจอแล้วนะสวยจริงๆนะคะอ่างเก็บน้ำนะคะฝายที่บ้านโคกผักหวานนะคะ ชาติการค่ะ มีการปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะ ทั้งสองข้างให้ดูไม่รกเหมือนทุกทีนะคะเพื่อนๆดูสะอาดแล้วก็ดูแบบโอ้โหโล่งนะคะ สุดลูกหูลูกตาบรรยากาศดีมากๆ ลมเย็นมากๆเลยนะคะ ที่อยู่ที่ว่าอยู่ในป่าจริงๆ ด้านหลังก็จะเป็นภูเขานะคะ ถ้าผิดก็ขออภัยนะเป็นภูน่าจะเป็นภูเขาทองนะคะ อันนี้ก็น้ำก็มาจากบ้านบนนะคะ บ้านขุนน้ำขับนะคะ เพื่อนๆเห็นน้ำตรงนี้ก็อาจจะตกใจนะโอ๊ยทำไมน้ำเหลือน้อยจังเลยนะคะ ตรงนี้แต่จริงๆแล้วด้านหลังนะคะที่ฝายเขากั้นน้ำมาน้ำมีอยู่เยอะมากนะคะ แต่ก็ต้องกักเก็บน้ำไว้ให้ให้พวกเราใช้นะคะ ยามหน้าแล้งก็เลยไม่ได้ปล่อยน้ำออกมาเยอะเดี๋ยวน้ำจะไม่พอด้านหลังนะคะ โอ้โหเขาสวยมากๆเลยนะ เป็นป่าเปลี่ยนสีนะของที่ชาตการนะคะนี่เลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะเพื่อนๆลมเย็นมากนะคะ อากาศก็ดีมากๆเช่นกันนะคะนะจริงๆแถวนี้ก็น่าจะจับปลาหรือว่างมหอยอะไรได้นะคะนี่ดูจากมุมไกลนะเป็นเรียกว่าฝายที่อยู่กลางป่าจริงๆเลยนะคะสวยงามมากๆนะคะเพื่อนๆมีโอกาสก็มาเที่ยวกันได้นะคะ ที่ฝายบ้านโค้งผักหวานชาตการค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ไงช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ